สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ครับมื้อนี้ ผมมีควายแม่ทอง สายอ่างๆสายใหญ่ๆครับพี่น้องมาเปิดแบ่งพี่น้องกับควายผูรอตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวสิพาไปถามหอยก้อยนะครับเนาะว่าได้ควายแม่ทองของใหญ่ๆงามๆทองพอใด สูงเท่าไหร่นะครับเด้อตัวนี้ครับเบิ่งครับเบิ่งความงามครับพี่น้อง ชัดเจนครับตัวนี้ ของใหญ่ๆ อ่างๆครับพี่น้องป๊าดผมก็ว่ามัน โอ่งแดงเนาะหอยก้อยเนาะ
เอาใจอีแม่ด้านหน้าเวทีค่ะพี่น้อง ฟังไล่พินมวลๆจากห้องเอก
โอ้สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวแรกแหกมันครับเอา
นี่คือหลานชายแท้ๆ
สวัสดีครับหอยก้อยครับวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะห้วยก้อยบ้านโนนบอนตำบลหนองเกี้ยวอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ของคุณพ่อท่องใสทับถนน ตำนานพินสองสาย
โอ้ควายแม่นี่เป็นสายใดเนาะหอยก้อยนี่
ตำนานพินมรดกแรกแห่งประเทศไทยค่ะ
สายเพชรอุดรร้อยค่ะ
สายเพชรอุดรลอยเนาะครับเนาะโอ้เบิ่งเอิกหนาๆเผางี้ครับพี่น้อง
ค่ะ
โอ้เผางี้เนาะหอยก้อยตัวนี้เนาะ เขาตกขั้นซ้อนนี้นะครับนี่แหละครับถ้าหยาดต่อ
ตายระบาดนี้คือเสียวมาไกล
เจ้าสิงโตกับหูบนที่ฟอนล่ำแบบนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เนี่ยเบิ่งหูครับกีบหูฟอนล่ำนี้นะพี่น้องนี่ครับเบิ่งกีบหูครับ
อย่าเฝ้าเด้อป๋าอย่าเฝ้า
ห้วย สายต่อสิงโตก็จะเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องขนหูสียาวจังน้อย
อย่าลำแค้น
อัตลักษณ์ควายก็สิชัดเจนนะครับเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับ เป็นควายแม่ทองเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ทองนี่จักเดือนละหอยก้อย
ท้องได้7 เดือนค่ะ
ทองกับเจ้า
เจ้าเพชรลำโขงค่ะ
ทองกับเจ้าเพชรลำโขงนะพี่น้องนี่ครับ เจ้าเพชรลำโขงนี่เกิดจากพอปังแปดริ้วนะพี่น้องแม่สายเพชรอุดรครับนี่ครับ ค่าตัวเพิ่นก็7 ล้านบาทครับพี่น้องนี่ครับทองใน7 เดือนเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ตรวจ
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยรับประกันทองเนาะ โอ
ตรวจท้องค่ะ
้ กันทองนะครับตัวนี้ครับ หอยก้อยมาแบ่งปันพี่น้องนะครับเนาะ ส่วนสูงระดับได้หอยก้อยนี่
สูง137จ้า
สูง137บวกกล้วยแม่นี่จ่ายลูกเงินแสนมันบ่หอยก้อยเขายินข่าวว่าเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ส่งลูกเขาประกวดมาได้อครับตัวนี้ครับ ที่เด็ดเลยครับแม่นี่ ส่งลูกเดินสนามประกวดมาแล้วครับแม่นี่ป๊าดเบิ่งหางครับพี่น้อง ถ่ายไงดีนะครับพี่น้องตัวนี้ครับเบิ่งถ่ายครับ โอ้ถ่ายนี่บักสมโอตัดได้เนาะหอยก้อยเนาะ พวกอย่าแพงถ่ายจังหน่อยนะครับเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหอยก้อยไปอัน ตรวจลูกมานะครับเนาะไปตรวจ ไปแอนเตอร์เซาลูกมากครับเพิ่นเลยแพงดากจังหน่อยครับหมอจกดากเพิ่นครับนี่ครับ หมอจกตูดเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับ ก็สุดจัดประหลัดบอกเลยตัวนี้ครับบอกที่เด็ดเป็นน้องหอยก้อยมานี่ที่เด็ดยังหอยก้อยนี่
ตาแต้ม
ตาเตี้ยมนะครับเนาะแก้มจ้ำนะครับเนาะข้อสองอ่องแล้วพี่น้องแต่ว่าเอิกหนาวเผาไงครับตัวนี้ครับ
เยี่ยมจ้ำ ข้าวใหญ่
เอาจูงมาทางนี้พี่น้อยนะหอยก้อยเฮาชัดๆกินน้อยๆนะหอยก้อยเฮามานี่นี่ครับ กล้วยตัวนี้เชื่องดีเด้อพี่น้องครับนี่ครับความเชื่องครับพี่น้องอ่างใหญ่หนาลึกนะครับ
ปวดท้องอยู่ดอกจ้า
นี่แหละครับพี่น้อง โอ้มึงคว่ำอาคว่ำอ่างครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปถามหอยก้อยนะครับเปิดราคาได้นะครับเนาะ นี่แหละครับ เบิ่งครับพี่น้องเอิกหนาเผาเงี้ยครับแม่นี่ครับ ส่วนสูง137บวกน้องหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้มึงคว่ำหนาคว่ำอ่างครับพี่น้องเอามานี่เปิดไปราคาได้น้องหอยก้อยมานี่ครับ
เปิดไป62,000ค่ะ
เปิดไป62,000 บาทนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
สนจิตสนใจเด้อพี่น้องเด้ออยากได้ควายแม่ทองนะครับทองกับเจ้าเพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไว้62,000 บาทนะครับพี่น้องเนาะ โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้อง กล้วยกับอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องตัวนี้ จ่ายลูกเงินแสนครับพี่น้องมึงครับขวัญครับขวัญจับดีแล้วพี่น้องนี่นะครับขวัญงามนะครับพี่น้องครับ หูใบตองสาดเลยครับพี่น้องนี่หูนี่งามนะครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับหูงามครับเขาข้อดีครับพี่น้อง กีบเล็บก็ใส่ได้เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับแยกลูกว่าน้อยก่อนเนาะนมยังกลางๆอยู่พี่น้องนี่ครับ
แม่นค่ะ
มันจะแพงถ่ายจริงหน่อยเด้อพี่น้องเพราะมันตรวจท้องมากนะครับแล้วมันเลยจะแพงถ่ายจริงหน่อยแต่เบาไปยังครับพี่น้อง นี่แหละครับ สนจิตสนใจแม่นี่ก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้อง สูง137เปิดไป62,000 บาทน้องหอยก้อยเนาะ
แม่นจ้า
สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับ โอ้งามเลยครับพี่น้องเป็นสายเพชรอุดรนะครับนี่ครับ หน้าเขาปันว่าเจ้าสิงโตเหรอพี่น้องนี่ครับ สุดยอดประพันธ์สมัยเก่าครับนี่ครับ อ่างไงหนาลึกครับตัวนี้ครับคุณครับป๊าดพี่น้องเอ้ยครับ สนจิตสนใจแม่นี่เปิดไป62,000 บาทได้ครับพี่น้องเด้อโทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้องกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเอาไปเบิ้งตัวที่สองครับตัวผูรอเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครับ นี่ครับมาเบิ้งกล้วยผูรอหอยก้อยครับตัวนี้ครับป๊าดใหญ่ครับใหญ่เนี่ยครับพี่น้องเอ้ย คุณครับเบิ้งหน้าตากันครับพี่น้องคุณครับ ป๊าด เป็นลูกไส้พอได้หอยก้อยนี่
ใช่เบิ่มพันล้านค่ะ
อายุจักปีครับนี่
2 ปี 9 เดือนค่ะ
2 ปี 9 เดือนส่วนสูงอยู่150บวกเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ส่วนสูง150บวกนะครับนี่ครับป๊าดเบิ่งแข้งขาเนี่ยพี่น้องผมก็ว่าแข้งขาสั่งสุรินทร์นะครับตรงนี้ครับ สูง150บวกเป็นลูกไส้เบิ่มพันล้านเนาะหอยก้อยเนาะป๊าดเบิ่งตาแต้มแก้มจำหนาตารอเนาะพี่น้องหัวหมอท้องนี่นะครับเนาะเบิ่งเหลี่ยมโตครับพี่น้องตัวนี้ครับ
ค่ะ
โอ้ สุดจับประหลัดบอกเลยพี่น้องกล้วยตัวนี้ไผกำลังมองหากล้วยไปคุ้มฝูงแล้วพี่น้องหอยก้อยเนาะ เอาไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงครับลูกไส้เบิ่มพันล้านครับตัวนี้ครับป๊าดยาวลึกหนาใหญ่ดีครับตัวนี้ครับ หนาลึกใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้แม่เหมาะสำหรับผู้อยากเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์นะพี่น้องเด้อเมืองไทยครับ ไทยก็ใหญ่งามเด้อพี่น้องเมืองไทยครับตัวนี้ครับป๊าด หางเลยขอเด้อพี่น้องนี่ครับ2 ปี 9 เดือนเนาะหอยก้อยเนาะ โอ้ ข้วยเข่าถ่ายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ ส่วนสูง150บวกลบฟันแท้หนึ่งคู่เนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นจ้า
โอ้ งามผักงามเนี่ยพี่น้อง แข้งขาใหญ่เหยียดตรงดีนะครับพี่น้องป๊าดข้อไปพี่น้องเข่าข้อดีบ่ครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งเลยครับตัวนี้ครับ โอ้ บัดนี้เปิดไว้ราคาได้เนาะหอยก้อยตัวนี้ครับ
เปิดไว้83,000ค่ะ
เปิดไว้83,000 บาทเนาะครับเนาะ
จ้า
ผสมได้ไหมครับนี่
ได้แล้วค่ะ
ผสมได้แล้วเนาะครับเนาะโอ้ใครอยากได้ลูกไส้เบิ่มพันล้านนะพี่น้องเด้อพวกนานาเขาอย่างงี้ครับเปิดไว้83,000 บาทเนาะครับเนาะ โอ้งามบ่งามเนี่ยเอาจุงมาทางไหนจังนั้นแล้วหอยก้อยเฮาป๊าดมาเลยครับพี่น้องครับ ของเงียบงามครับพี่น้อง เป็นจะเขาประกวดได้บ่ครับนี่ครับ พ่อได้ไปงานประกวด มุกดาหารนะเพิ่นบ่ครับนี่ครับ มกรานี่ครับป๊าดมาเลยครับพี่น้อง เอาถอยขาหลังจังน้อยหอยก้อยเฮา อ๋อเบิ่งพี่น้องเบิ่งลำตัวครับพี่น้องลูกไส้เบิ่มพันล้านนะครับตัวนี้ครับเปิดไว้83,000 บาทเนาะหอยก้อยเนาะ ป๊าดพี่น้องเอาเงียบงามมากหรอกพี่น้องเอ้ย ลูกไส้เบิ่มพันล้านครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังมองหาควายพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้ควายไปจับสัตว์ไปคุ้มฝูงครับนี่ครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ 0963766140 ครับพี่น้องควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่นะครับ ลูกไส้เบิ่มพันล้านครับพี่น้องเบิ่งหนาหนางามครับหนารอครับตัวนี้ครับ หน้าตารอๆเลยพี่น้องมึงครับมึงคว่ำหน้าตาครับ แข้งขางี้นะครับตัวนี้ครับ ใครที่อยากเข้ามาชมตัวจริงก็ยินดีต้อนรับนะครับเนาะ บ้านผมอยู่ติดถนนดำนะครับเด้อเส้นออกไปสุวรรณภูมินะครับเนาะ นี่แหละครับหลักที่13อยู่หน้าบ้านนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ